ยอดตกช่วงนี้ไม่ขยับเลย เช้าไอ้ ลูกค้ามาปะยางมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าปะหลายรอบแล้ว ก็เลยดูให้เขาหน่อย เพราะปะหลายรอบเพราะว่า ช่างมันไม่ได้เอาเหล็ก เหล็กมันค้างอยู่ข้างในอ่ะ ไม่เอาเหล็กออกอ่ะ ก็เลยดึงออกให้เลย ถ้าไม่เอาเหล็กออกนะ ก็ไม่จบ เดี๋ยวก็รั่ว เดี๋ยวก็รั่วอยู่นั่นแหละ ช่างบางคนมันมัน มักง่ายไง ทำไม่ดีอ่ะ ถ้าทำไม่ดีไม่ต้องทำดีกว่า ถ้าเราจะทำอะไรเราต้องทำให้มันดี เราคิดว่าทำไม่ดีเราจะไปทำทำไม ทำอะไร ก็ตามต้องทำให้มันดี มันจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง ปะยาง ปะฟรีปะให้ฟรีอ่ะ สงสารมัน เห็นรุนรถมาตั้งนานแล้ว เราเห็นว่าเอ้ายางรั่ว เออเราก็เลยอุตส่าห์ปะให้อ่ะ ปะให้ฟรีเลย ฟรีฟรีไม่เก็บตังค์ ครั้งแรกฟรี ครั้งแรกปักให้ฟรี มีบัตรคิวด้วย คุณปะสิบครั้งอ่ะ ฟรีหนึ่งครั้ง มันเป็นทำกลาง มันเป็นไอ้โปรโมชั่น รูปแบบใหม่ อะไรนะซอสีนะคะ ชื่อชิโนบุอะไรวะเนี่ย ปสี่อ่ะยังไง อ๋อมันจะบอกว่าไอ้เนี่ย ครับ มันจะบอกว่าสู้ๆนะคะอะไรประมาณนี้สงสัยนะ เออ เออน่าประมาณนั้นแหละสู้ๆนะคะอันเนี้ย ไม่ว่าอะไรนะ พูดไปเรื่อยไม่ได้นะ ไม่ใช่เราเราจะคุยในไอเนี่ยเราจะไปคุย ให้ไปดูหมิ่นไปดูอะไรเขาไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีกฎหมายคุมอยู่ เดี๋ยวมันอัพ ตอนที่เราคุยอะมันอัพโหลดแล้วก็ไปฟ้องได้ ไปดูถูก ไปดูถูกประมาณว่าไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นต่อหน้าสาธารณชนอย่างเงี้ย หรือบอกบางคนรู้หน้าไม่รู้ใจ ข้างหน้าเนี่ยพูดดีลับหลังเนี่ยมันอาจจะแทงเราก็ได้นะ มันมีหลายแบบ เช้าก็เออเห็นมัน เฮ้ย มอเตอร์ไซค์มันจะไปโรงเรียนมั้ง มันรุ่นมอเตอร์ไซค์สักไกลก็เลย ก็เลยแกะดูว่า มันบอกว่าไปปะยางสามรอบแล้ว มันก็ยังรั่วเหมือนเดิม ไอ้ช่างบางคนมันมักง่ายไง เออเห็นเขาเป็นช่างก็อยากจะอยากจะเป็นด้วย ไปปะยางให้เขาแล้วไม่เอาเหล็กออก เหล็กประมาณสามมิลมั่งติดอยู่อ่ะ แกะออกมาก็ลูบลูบข้างในอ่ะลูบในยางอ่ะลูบลูบมันสะดุดเอ้ย สะดุดก็เลยเออเหล็ก ตะปูน่าน่าจะเป็นตะปู ที่เขาไว้ทำเฟอร์นิเจอร์ตะปูอันน้อยๆอ่ะ ก็เลยเอาครีมดึงออกมาแล้วก็ปะ ปะให้ฟรี สงสารอ่ะ วันนี้ก็ไม่ไม่เอาตังค์ครั้งหน้าต้องเอาตังค์ ปะให้ฟรี ปะยางสิบครั้งเนี่ยฟรีหนึ่งครั้งอ่ะ มันเป็นอะไรมันเป็น มันเขาเรียกว่ามันเป็นโปรโมชั่น ครั้งแรกคุณมาเนี่ยผมปะให้ฟรีเลย แล้วมันจะมีไอ้ ครับมันจะมีบัตรคิวด้วยนะบัตรคิวนะ บัตรคิวแล้วก็ลายเซ็นอ่ะเนี่ยผมเซ็นแล้วให้เลยครั้งแรก ฟรี ครั้งที่สองต้องเสียตังค์แล้ว ปะยางก็แผลนึงห้าสิบอ่ะ สองแผลก็หก สองแผลก็เจ็ดสิบ สามแผลร้อยหนึ่ง ถ้าสามแผลเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนยางใหม่เลย เพราะเปลี่ยนยางใหม่ร้อยแปดสิบเอง ถ้าไม่อยากเปลี่ยนก็ได้ร้อยหนึ่ง แผลหนึ่งห้าสิบ สองแผลเจ็ดสิบสามแผล ร้อยหนึ่ง ถ้าอยากจะได้ฟรีก็ปะเอง ก็ให้ฟรีหนึ่งครั้งไง โอ้อยากจะได้ฟรีทุกครั้งเนี่ยมันก็จะให้ มันจะให้ เพิ่มภาระ ห้าสิบแล้ว ชิโนบุ ชิโนบุอายุเท่าไหร่เนี่ย เด็กน้อยอยู่เลยน่าจะเป็นเด็กน้อยหรือเปล่าเด็กครับ ชิโนบุเด็กน้อยเปล่าเนี่ย เด็กน้อยใช่ไหมอายุเท่าไหร่วะ <laughs> หัวเราะ หัวเราะคำคำ อะไรนะเพราะว่าเด็กอะไรนะที่มันออกมัน มันมีคลิปที่ว่า ไอ้นั่นมันเท่าไหร่อายุเยอะแล้วเห็นเด็กอยู่ เห็นเด็กอยู่ท่าเรือสองคนไปกอดเขา โอ้เรียบร้อยเลย โดนหลายคดีเลย ทำอนาจารต่อหน้า อะไรเนี่ยตามที่เขากฎหมายเขาระบุเด็กต่ำกว่าสิบแปดปี มันโดนหลายคดีเลยอ่ะ อ่วมเลยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไอ้เจก็ ฝาก ลงขันนะ ลงขันแบก มันอยากไป ข่มขืนเขาอะไรประมาณเนี้ย ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเขาอาจจะ ยอมยอมก็มันก็ไม่ได้อายุมันยังไม่ถึง ถ้ายอมอะไรก็ก็ ถ้ายอมก็ผิดอ่ะ <laughs> ยังไม่ถึงสิบแปดไง เรื่องอย่างเงี้ยพูดยาก อ่านด้วยค่ะ อ๋อ <laughs> แปดขวบเหรอ โอ้แปดขวบเด็กน้อยอยู่เลยเนี่ย ยังไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอวะเนี่ย เด็กน้อยไม่ไปโรงเรียนเหรอ วันนี้วันศุกร์หรือว่าอยู่ที่โรงเรียนหรือเปล่า ไม่ผมไปหาซื้อกาแฟ <sighs> คือกาแฟมันง่วงนอนมากเลยอ่ะ ว่าไงสุร
ผมไปส่งค่าเรือครับ
ครับ